ถ้าคุณมีเรื่องข้องใจอะไรก็บอกมา เราขอเชิญพระเจ้ามาเป็นนาย ขอแสดงความนับถือ นี่คือหนังสยองขวัญคลาสสิกของไต้หวัน นอกจากนี้ยังเป็นภาพยนตร์สยองขวัญพื้นบ้านที่ดีที่สุด ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากประเพณีงานศพพื้นบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในไต้หวัน ดัดแปลงมาจากพิธีส่งชา ตามตำนานในเมืองชางหัวประเทศไต้หวันมีคำกล่าวว่า เชื่อว่าคนที่แขวนคอตายมีความเครียดแค้นชิงชังมาก หลังจากตายแล้วมันง่ายมากที่จะกลายร่างเป็นปีศาจที่ร้องขอชีวิต เพื่อกำจัดความขุ่นเคืองใจนี้ คนในท้องถิ่นจะจัดพิธีอำลา คำอำลามักถูกเรียกว่าขนมปังไส้เนื้อ แสดงโดยจอมขมังเวทฐานจุงกุย นำเชือกที่แขวนคอผู้ตายทิ้งลงทะเล ปล่อยความแค้นล่องลอยไปกับทะเลละลายไปกับฟ้าดิน และหนังเรื่องงูผีวันนี้ เริ่มต้นด้วยพิธีอำลา คนที่ตายคือเจ้าสาว ในคืนวันแต่งงานเธอมาคนเดียวใต้ต้นไม้ น่าแปลก เธอแค่ตะโกนว่าไม่ต้องการ เพียงแค่เอาหัวของตนไปบนเชือก
绳子上。
ข่าววันแต่งงานกลายเป็นวันครบรอบอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดการอภิปรายอย่างเผ็ดร้อนทางออนไลน์ ตามประเพณีท้องถิ่น ครอบครัวของผู้ตายไปเชิญหมอผีมาดูคนตาย ฝั่งนี้ยาตุยและอากวยเป็นคู่นักสตรีมสดที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่ทั้งสองทราบข่าว เตรียมถ่ายทอดสดพิธีอำลานี้ และลุงของอากวยคือจอมเวทผู้รับบทพระเจ้าจุงกุย เนื่องจากประสิทธิภาพของสตรีมสด ทั้งสองยังออกเดทกับสาวสวยเพื่อเป็นพิธีกรรายการอีกด้วย เมื่อคนสองคนวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุ พิธีกรรมได้เริ่มขึ้นแล้ว พวกเขาตัดกิ่งไม้และเชือก แล้วใส่ไว้ในกระสอบที่มีหุ่นไล่กา หลังจากการดำเนินการบางอย่าง พวกเขาปิดผนึกกระสอบด้วยเครื่องรางของขลัง จากนั้นวางกระเป๋าไว้บนรถบรรทุกศพ ด้วยเสียงประทัดฤกษ์งามยามดีก็มาถึง พระเจ้าจุงกุยถูกหมอผีปิดเปิดทางข้างหน้า คนกลุ่มหนึ่งเดินไปที่ปากทะเลอย่างกล้าหาญ แต่ไม่นานสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น กระสอบที่อยู่บนรถก็หล่นลงมาทันที เมื่อเห็นดังนั้นหมอผีจึงรีบร่ายมนต์เพื่อปัดเป่าวิญญาณชั่วร้าย ศิษย์ที่อยู่ข้างๆเขาก็หอบกิ่งไม้อย่างรวดเร็วเช่นกัน หลังจากจัดแจงเรียบร้อยคณะก็เดินทางกลับ แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นเชือกที่สำคัญที่สุดตกลงมา ที่ประตูทะเลยังคงทำพิธีตามปกติ หลังจากพิธีการได้ไม่นาน พวกเขาโยนกระสอบที่มีกิ่งไม้ในทะเลที่นี่หยาตุยติดตามการถ่ายทำอยู่เสมอ ในเวลานี้แฟนของชือเหลก็มาที่นี่เช่นกัน หลังจากพูดคุยกันได้สักพักหยาตุยยังคงยิง แต่เมื่อชือเหลมองไปที่ทะเลที่เงียบสงบ ภาพอันน่าสยดสยองแวบเข้ามาในความคิดของเขา
你在发什么呆啦？
ด้านนี้อากไว้ออกจากชายหาดเพื่อรับพิธีกรหญิงที่ถูกกำหนดไว้ แต่ที่กลางถนนเห็นเหตุการณ์ประหลาด
木
ยังไม่มีเวลาโต้ตอบ จู่ๆก็สะดุดเชือก ก๊วยหยิบมันขึ้นมาดู พบว่าเป็นเชือกที่ผู้ตายใช้แขวนคอ
绳子。
อากไว้ตื่นตระหนกและหันหลังวิ่งหนี คราวนี้ไปชนกับผู้หญิง ปรากฏว่าพิธีกรหญิงไม่เคยปรากฏตัว แต่พิธีจบลงแล้ว อาก๋วยต้องให้เธออยู่บ้านลุงชั่วคราวนี่คือหยาตุยและชือเลกำลังอยู่ที่บ้านดูวิดีโอของวันนี้ แต่ชาวเน็ตตาดี เห็นผีในวิดีโอ หลังจากที่จดหมายของมวลเห็นรู้สึกเวียนหัวอย่างอธิบายไม่ได้ในขณะเดียวกันในเวลานี้อากไวไปที่ชายหาดอีกครั้งโยนเชือกลงไปในทะเลคิดว่านั่นคือจุดสิ้นสุดของมันแต่พิธีกรสาวที่นี่กลับเจอเรื่องแปลกตอนดึกมีสาวงามถ่ายทอดสดชาวเน็ตจับผิดเงาสีขาวปรากฏขึ้นในกระจกข้างหลังเธอไม่มีใครอยากทำให้ฉันกลัวแต่ชาวเน็ตต่างบอกว่าเห็นสิ่งนี้ทำให้เธอกลัวเล็กน้อยดังนั้นจงรวบรวมความกล้าลุกขึ้นมาลองดูเมื่อเข้าห้องน้ำข้างในสามารถได้ยินเสียงร้องไห้ของผู้หญิงทันทีหลังจากนั้นของเหลวสีแดงจำนวนมากก็ไหลออกมาจากช่องว่างในประตูนางงามกลัวมากรีบเก็บข้าวของอยากออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่เพียงแค่ที่ประตูถูกยิงโดยกองกำลังที่มองไม่เห็นแล้วใช้เชือกรัดคอในที่สุดแขวนบนพัดลมเพดานวันรุ่งขึ้นตำรวจปิดล้อมที่เกิดเหตุเนื่องจากไม่มีเงื่อนงำใดๆสามารถสรุปได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายเท่านั้นแต่อากวยไม่คิดเช่นนั้นเธอโดนปีศาจเล่นงานหยาตุยเพิ่งได้ยินรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสอีกครั้งที่จะได้ประเด็นร้อนแต่เดิมอักไว้ต้องการปฏิเสธแต่ก็ยังไม่สามารถต้านทานการล่อลวงของเงินได้ในคืนนั้นทั้งสองแอบเข้าไปในที่เกิดเหตุต้องการถ่ายภาพเนื้อหาที่มีประโยชน์ที่นี่หยาตุยพบรูปถ่ายของเอ็มชีหญิงด้วยกันนอกจากทั้งสองคนไม่พบสิ่งอื่นที่เป็นประโยชน์หลังจากกลับบ้านหยาตุยโชว์รูปให้แฟนสาวดูอย่างมีความสุขชื่อเลรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าเธอรู้จักทั้งสามคนในรูปนี่คือความจริงนี่คือปีศาจพยาบาท
鬼复仇嘛。
ไม่ล่ะเพื่อค้นหาความจริงหยาตุยต้องการค้นหาคนสุดท้ายในสามคนแต่ทูเลอร์ไม่อยากเล่าซ้ำเรื่องเก่าในปีนั้นกลับห้องไปพักผ่อนทันทีในตอนกลางคืนหยาตุยได้ยินเสียงเจ็บปวดดังมาจากห้องของชื่อเล่แค่เห็นสีหน้าของชื่อเล่ก็เจ็บปวดมากแล้วมีแผลเป็นที่คอด้วยอากไว้เห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติรีบพาทั้งสองไปที่บ้านของหมอผีหมอผีเห็นดังนั้นก็ร่ายมนต์ทันทีหลังจากการดำเนินการบางอย่างจดหมายมิซ่าทำให้สติกลับคืนมารอยแผลเป็นที่คอก็หายไปด้วยนักมายากลบอกพวกเขาว่ามีความไม่พอใจในร่างกายของชื่อเล่ติดตามเธอมานานจริงอยู่ที่อยุติธรรมมีหัวนี่มีเจ้าของตอนนี้ค้นหาแหล่งที่มาของความขุ่นเคืองเท่านั้นและเจรจากับเขาเพื่อแก้ไขปัญหานี้เมื่อชื่อเล่ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของเขาก็ไม่สบายใจรู้ที่มาของความขุ่นเคืองอย่างชัดเจนแต่เธอไม่ได้พูดแต่วันรุ่งขึ้นมีผู้หญิงคนหนึ่งมาที่อารามของหมอผีเธอขอกาสสันติภาพจากหมอผีเมื่อออกเดินทางเพิ่งชนเข้ากับอากไวทันใดนั้นอากไวก็ค้นพบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่สามในรูปภาพจึงรีบวิ่งตามไปไปถึงบ้านของเธอแล้วบอกที่อยู่หยาตุยผู้หญิงคนนี้เพิ่งกลับถึงบ้านติดยันที่ผนังทันทีแต่สิ่งที่จะมาก็ต้องมาเช่นกันจนถึงกลางคืนผู้หญิงในชุดขาวปรากฏตัวขึ้นในห้องของเธอ เมื่อหยาตุยมาถึงผู้หญิงถูกแขวนคอในห้องเรื่องราวมาถึงตรงนี้แล้วสามารถยืนยันได้ว่าเป็นผีของลี่หยานแก้แค้นวันต่อมากลุ่มของหยาตุยและหมอผีไปยังสถานที่ที่ลี่หยานฆ่าตัวตายในปีนั้นพบว่าเชือกยังอยู่
绳子竟然还留在了上面。
ฉันจำตอนนั้นได้ดูเหมือนว่าสมาชิกในครอบครัวของเธอจะพาเธอไปที่วัดเพื่อเผา ตัวจัดการมีกฎเกณฑ์มากเกินไปนักฆ่าคนนี้ยังไม่ถูกกำจัดออกไปในช่วงสิบปีที่ผ่านมาได้สะสมมากขึ้นไม่น่าแปลกใจที่มันจะเกิดขึ้นแวบแรกนักมายากลรู้ว่านี่คือการแก้แค้นของพี่สาวคืนนี้จึงตัดสินใจตั้งฝูงขอพรหมดสิ้นซึ่งความเป็นปฏิปักษ์นี้และขอให้ทั้งสามคนของศาลมาอยู่ด้วยเพราะพวกเขาก็ตกเป็นเป้าหมายเช่นกันแต่มันไม่ง่ายอย่างนั้นกลับบ้านยาตุยบังเอิญพบไดอารี่ในบ้านของชื่อเลรู้ความลับที่ไม่มีใครรู้ปรากฏว่าในเวลานั้นชื่อเลและหลี่หยานเป็นเพื่อนสนิทกันเพราะหลี่หยานมีไฟที่คอของเธอโดนแกล้งบ่อยๆดังนั้นชื่อเลจึงกลายเป็นเพื่อนคนเดียวของเธอแต่หลังจากนั้นไม่นานคนสองคนเหมือนพี่คนเดียวกันหลี่หยานไม่รู้ความคิดของชื่อเลถ่ายวิดีโอสารภาพด้วยโปรดช่วยฉันมอบให้พี่ชายของฉันแต่เพราะความเห็นแก่ตัวของเธอเองชื่อเลไม่ได้ใส่วิดีโอแต่เขียนจดหมายปฏิเสธหลี่หยานจากนั้นเขาก็ส่งจดหมายรักให้เพื่อนร่วมชั้นสามคนรังแกหลี่หยานและสิ่งนี้นำไปสู่โดยตรงหลี่หยานเริ่มปะทะกับทั้งสามคนเมื่อหลี่หยานสูญเสียจิตวิญญาณของเธอและจากไปเพิ่งเห็นทูเล่กับรุ่นพี่ออกเดทกันนี่กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จะผลักเธอลงในที่สุดเธอก็ทนความตกใจไม่ได้เขาจึงแขวนคอตายในโรงเรียนเจ้าสาวเสียชีวิตก่อนหน้านั้นและพิธีกรหญิงเพิ่งเสียชีวิตสองในสามคนรังแกและผู้อาวุโสในขณะนั้นคือหยาตุยเมื่อรู้ทุกอย่างแล้วหยาตุยรู้เป้าหมายการล้างแค้นครั้งต่อไปของ หลี่หยานจดหมายแน่นอนในขณะนี้เขาได้ยินเสียงร้องของชื่อเลจากข้างนอกออกไปและดูแค่เห็นทูเลอร์ก็เหมือนโดนสิ่งชั่วร้ายเข้าสิงเอาหัวโขกกำแพงโดยประมาทยาตุยพาเธอไปหานักมายากลทันทีหมอผีไร้คาถาทันทีแต่พิธีกรรมเพิ่งเริ่มต้นมีลมหนาวพัดโชยมาเสียงร้องของหลี่หยานดังก้องไปทั่วในขณะนี้ชื่อเลก็ยืนขึ้น ถ้าคุณมีเรื่องข้องใจอะไรก็บอกมา ฉันขอเชิญพระเจ้ามาเป็นนาย คืนความยุติธรรมของคุณ หนังสือพิธีให้ฟังภายหลัง จู่ๆน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของเขา เห็นได้ชัดว่าความแค้นของหลี่หยานนั้นหนักหนาเกินไป ไม่ต้องการข้ามสำหรับจดหมายมวล จากนั้นชื่อเล คำราม ดวงไฟโดยรอบก็แตก จดหมายมิซ่ายังถูกลากเข้าไปในความมืด เมื่อเห็นดังนั้นนักมายากลจึงรีบดึงเชือกออก แต่วินาทีต่อมา นักมายากลโยนเชือกให้อักไวบอกให้เผาเสียแต่ทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้นเขาก็เห็นหลี่หยานที่น่าสะพรึงกลัวหลังจากนั้นเขาก็ถูกพลังที่มองไม่เห็นส่งตัวเขาปลิวว่อนในขณะนี้หลี่หยานกำลังควบคุมชื่อเลอยากให้เธอแขวนคอตายในเวลานี้เธอยังบีบคอของชื่อเลไปเผาเชือกเร็วเข้าหยาตุย ฟังรีบหยิบเชือกโยนลงไปในเตาอั้งโลกชื่อเลในเวลานี้ก็ร้องไห้ในขณะที่ขอโทษ หลี่หยานมองเพื่อนคนเดียวที่อยู่ข้างหน้าคุณในที่สุดเธอก็ยังยอมแพ้ถูเลหันไปหาเท่าฐานพร้อมกับกรีดร้องฉันคิดว่ามันจบลงแล้วแต่ตอนจบของหนังขณะที่หยาตุยกำลังพาชื่อเลกลับบ้านชื่อเลมองใบหน้าที่สวยงามของเธอในกระจกรอยยิ้มที่ชั่วร้ายเงาที่สะท้อนกับกระจกรถคือรูปลักษณ์ของ หลี่หยานแล้วตอนจบละยินดีต้อนรับทุกคนเพื่อหารือในพื้นที่แสดงความคิดเห็นใช้ได้เรื่องราวของวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันอีก